ละครอังเอ็กอีเรื่องโรงเรียนสยองเมื่อป้าจง เอา หัวหมามนุษย์ มาหั่นก๋วยเตี๋ยวโอ้โห แบบนี้ก็ได้เหรอฝากกันเลยครับ กล้อง ชีวิตของเขาคือ การไล่ออกโรงเรียน แต่อองแต่ว่าแต่ความแปลกๆของเขาคือป้าจง คนขายอาหารที่ไม่ขาย ขายดิบขายดีไม่ค่อยได้ แต่ตอนนี้เขามาขายก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากที่สุด เนี่ยคน ก๋วยเตี๋ยวของป้าจง เออเขามี อันอื่นเลย อันเนี้ย ลองชิมกันดู อืมอร่อยมากเลยนะคน มาเดี๋ยวผมขอพาไปดูร้านไอ้นี่นะคนร้านป้าจง ไม่รู้นะ คือเขาร้านเขาพิเศษมากเป็นหม้อหายไปแล้วเขาสามารถ เห็นไหมดีมากนะร้านเนี้ยแต่ป้าจงก็ไม่อยู่เดี๋ยวผมจะพาดูนี่ครับ นี่นะคนเดี๋ยวค่อยขยโยนะ เนี่ยเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมขอเดี๋ยวพาไปดูร้านป้าจงนะคน เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยไม่มีอะไรเลย เนี่ยเป็นการไปอ้งอยู่นะ คนเห็นไหม เจ๋งไหมคน ถ้าคุณอยากลองชิมมาร้านผมเลยครับ อร่อยแน่นอน เอ้าป้าจงทำไมมาทางแถวเนี้ย เออคือว่า คือว่าอะไรบอกผมมา ป้าจงอะไรคืออะไร ที่ป้าจงพูดเมื่อกี้ เฮ้ยกลิ่นเหม็นเหม็นอะ อะไรอะ คนฝากกำลังใจให้ผมด้วยว่ากลิ่นเนี้ยคือกลิ่นอะไร เนี่ยผมพาผมพาไปดู เนี่ยเนี่ยแปลกๆมาก เฮ้ยรักอีกอะไรนะคน ของเหลวเลยอะ ทุกคนเฮ้ย ดูดิ ทุกคน กูป้าจงเขาเลยเขาเอาเนื้อมือมาหั่นเป็นเนี่ย โอ้โห ปั๊บปั๊บ เฮ้ยทุกคนทุกคน อากงทิ้งนี่ไว้นะเดี๋ยวทุกคนก็ประจานด้วย นี่ก็ยังนะทุกคน เขาว่าป้าจงอ่ะเขาเอาอะไรบางอย่างมาทำแบบเนี้ยทุกคนอ่ะไอ้อันของก็ให้ป้า ผมจะไปเรียนแล้ว อะไรกันเนี่ยโปรปีอาออกไปของป้าจง